สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมอยู่ๆคนไทยถึงพร้อมใจกัน เรียกเจ้าสัตว์สีน้ำตาลที่ใครเห็นก็ต้องร้องกรี๊ดว่าปีเตอร์ ทั้งที่มันไม่เกี่ยวอะไรกับฝรั่งเลยสักนิด
จริงค่ะ แค่ได้ยินคำว่าปีเตอร์มา ทุกคนก็รู้ทันทีเลยนะคะ แต่พอถามว่าชื่อเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่กลับไม่มีใครตอบได้ชัดๆเลยนะคะ
วันนี้จะขอพาคุณผู้ฟังไปสวมหมวกนักสืบวัฒนธรรมครับ มาคลี่คลายปริศนาต้นกำเนิดของปีเตอร์แมลงสาบกันให้หายข้องใจ ผู้ต้องสงสัยอันดับแรกที่หลายคนยืนยันเป็นเสียงเดียวกัน ก็คือหนังอเมริกันปี 1996 เรื่อง Joe's Apartment ครับ หนังเรื่องนี้พูดถึงชายหนุ่มที่อยู่ร่วมบ้านกับแมลงสาบพูดได้ ร้องเพลงได้ เต้นได้เป็นหมื่นตัว
แค่ฟังก็รู้สึกเหมือนปีเตอร์จะต้องมาจากเรื่องนี้แน่ ๆ เลยค่ะ เพราะบรรยากาศมันใช่เลย ดูเพี้ยนเพี้ยนฮาฮาแบบคนกับแมลงสาบกลายเป็นเพื่อนกัน
แต่เดี๋ยวก่อนครับพอทีมสืบสวนของเราไปตรวจสอบบทภาพยนตร์ต้นฉบับอย่างละเอียด กลับพบว่าไม่มีแมลงสาบตัวไหนชื่อปีเตอร์เลยครับ
ฮะ ไม่มีเหรอคะ แล้วเราทุกคนจำกันมายังไงเนี่ย
ในหนังจริงๆ ตัวแมลงสาบหลักชื่อราลฟ์กับรอดนี่ครับ ไม่ใช่ปีเตอร์แน่นอน
งั้นชื่อปีเตอร์ที่เราจำกันได้ มันมาจากไหนกันล่ะคะ
คำตอบที่เป็นไปได้ที่สุดคือ มันมาจากเสียงพากย์ไทยครับ ในยุค 90 ทีมพากย์ไทยมักจะดัดแปลงบทให้เข้ากับรสนิยมคนไทย เพิ่มมุกตลก ตั้งชื่อใหม่ที่ฟังคุ้นหู เพื่อให้เข้าถึงง่ายขึ้น
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นชื่อปีเตอร์ก็อาจเป็นผลผลิตของทีมพากย์ไทย ที่ต้องการใส่มุกขำๆ ให้แมลงสาบมีชื่อเป็นฝรั่งสุดเท่ แต่อยู่ในร่างสัตว์น่าขยะแขยง ฟังดูทั้งขัดแย้งและตลกร้ายดีนะคะ
ใช่ครับ มันคือการแปลเชิงวัฒนธรรม cultural translation ที่ไม่ใช่แค่แปลภาษา แต่เป็นการสร้างสรรค์ใหม่ให้เข้ากับอารมณ์ขันแบบไทยโดยสมบูรณ์เลยครับ